สวัสดีค่ะ ได้เวลาอาหารเย็นแล้วเนาะนี่ตอนนี้เนี่ยอยู่ชินจูกุนะคะ Hi อันนี้ <laughs> ดื่มอาซาฮีนะคะ วันนี้ไปตึกอาซาฮีมา I told our friends that today we went to the Asahi nearby. We didn't went in there, but we went nearby their Asahi building, and tonight we drinking Asahi.
You too. Oh my God.
เนก็ดื่มอาซาฮีนะคะ ปกติเนเป็นคนไม่ค่อยดื่มเบียร์นะ
Mm.
นี่
Beautiful. Beautiful.
<laughs> You create your own Japanese.
Ah, that's good.
ปกติเนเป็นคนไม่ดื่มเบียร์นะคะ What you call beer in Japanese?
Biro.
<laughs> เบียร์ <laughs> นาง create ภาษาญี่ปุ่นเองนะคะ Again.
Biro.
<laughs> I don't know. โอ้ありがとうございますของเนได้แล้วนะคะน่ากินมาก แล้วปกติเนไม่ดื่มเบียร์เพราะว่าเดี๋ยวเมานะคะ นี่ดูดูอาหารที่เนสั่งนะ โอ้นี่น่ากินไหมอ่ะ
Wow.
น่ากินไหมเอ่ย
Wow.
มีอะไรบ้างนี่ มีกุ้ง เดี๋ยวนะ
Wow.
มีกุ้งนะคะ แล้วก็
Wow.
ไข่หอยเม่น ทูน่า
Salmon,
แซลมอนนะคะ
cooked, raw.
แบบสุกแล้วก็แบบดิบนะคะ แล้วก็แซลแล้วก็ What is this one? อันนี้
Skin, some sort, maybe salmon skin.
ไม่รู้ว่าหนังปลาหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีไข่กุ้งนะคะ ก็มีปูอัดแล้วก็
Fake crab.
อย่าปลาหมึกนะคะ
I don't know what that is.
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ Look delicious.
Oh, very good.
โอเค เดี๋ยวเรามาลองทานกันนะคะ
It's meal.
เนี่ย เดี๋ยวลอง เดี๋ยวทำอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวทำนี่ก่อนนี่
<laughs>
อ่ะ That's good, yeah.
Enough? Arigato. Wow.
Ooh.
Mm.
What do you have here?
I have
Uni, uni
uni.
here. ของสามีมีนี่นะคะ <laughs> อูนี่แล้วก็แซลมอนนะคะ แล้วก็ทูน่าแล้วก็ What is this one? I don't know.
Belly.
อ๋อพุงปลา นะคะ
Tuna belly, I believe.
พุงปลาทูน่านะคะ น่ากินมากเห็นไหมฉ่ำๆนะคะ นี่ สดๆ เนาะเดี๋ยวลงพริกก่อนนะคะ นี่
Let me try this. I'm going to show yours. Ooh. Someone like it spicy.
นี่นะคะ
You still video?
อย่าสามีก็ถ่ายวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทานกินลองทานนะคะ Wait.
She has salmon, shrimpies. This is mine. Salmon,
นี่
tuna belly, tuna, nami, sea urchin, and we have asahi. A cute little place. The walls full of fish, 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 whatever you want.
นะคะน้ำโชยุแล้วก็วาซาบินะคะ
Very tiny place.
แล้วก็ราดลงไปเลยค่ะ นี่ น่ากินไหมอ่ะโอ้ยฉ่ำมากเลยอ่ะ
Come on.
ปูอัด โอ้ นี่ไม่ใช่ปูอัดนะคะ Not imitation crab, a real crab, I think.
Real. Ah.
ไม่ใช่ปูอัดนะคะเป็นปูจริงๆนะคะ Very good.
Cool.
โอ้ย you dead อร่อยแรงนี้ <laughs>
How's it taste?
Very good.
Fresh?
อือฮึ
Here's mine.
ไก่หอยเม่นนะคะ
Salmon, tuna belly,
อืม
sea urchin,
อืม
little ahi, on rice, asahi. That's living.
กุ้งนะคะ อืม อร่อยมาก ความสดไม่ต้องพูดถึงเนาะ แซลมอนนะคะ
Tiny place. Shinjuku.
ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะขอทุกคนมีวันที่สดใสและหาอาหารที่มีประโยชน์ทานนะ บ๊ายบายค่ะ ลาไปละ ร้านนี้ดังมาก It's okay ได้จะบุร้านนี้ดังมากนะคะ ดูมีคนมีเซเลบมากินเยอะนะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ อยู่ตรงชินจูกุเนาะนี่นะคะ มีเซเลบมากินเยอะนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะนี่
Bye.
บาย